ปัจจุบันจำนวนนักศึกษาและประชากรบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยามีเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ปริมาณการใช้น้ำก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วย แหล่งกักเก็บน้ำที่มีก็เริ่มแห้งขอด จึงทำให้ปัจจัยพื้นฐานอย่างเรื่องน้ำกลายเป็นปัญหาที่การประปาพัฒนาตามความเจริญไม่ทัน
ปัญหาแบบนี้ทางเทศบาลก็ได้พยายามที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรามีรถน้ำก็ขนน้ำไปให้ทั้งหอพักทั้งชาวบ้านนะครับ และทั้งประปาหมู่บ้านด้วยเท่าที่เราทำได้นะครับ ส่วนที่สองที่เป็นประปาหมู่บ้านที่ใช้เจาะน้ำบาดาลนะครับ ก็ตั้งงบสนับสนุนในการปรับปรุงนะครับ ขุดเจาะให้ลึกขึ้นนะครับ และปรับระบบการจัดการของเขานะครับ ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น
อย่างไรก็ตามในอนาคต ทางเทศบาลแม่กาได้มีการคิดแผนรองรับในการจัดการบริหารเรื่องน้ำที่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต โดยการประสานงานกับทางการประปาส่วนภูมิภาคและมหาวิทยาลัยพะเยา เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของประชาชน
โดยทางได้รับการอนุเคราะห์จากผู้อำนวยการผู้จัดการประปาภูมิภาควิ่งเรื่องงบประมาณให้เรา ซึ่งตรงนี้หลักๆก็คือจะเอาน้ำไปช่วยที่มหาลัยพะเยาด้วย และบริเวณหอพักหน้ามหาลัย ซึ่งก็แก้ปัญหาให้กับนักศึกษานั่นแหละครับเพราะนักศึกษาพัก ตอนนี้ก็สำรวจนะครับออกแบบปลายเดือนนี้ก็จะมีแบบออกมาแล้วครับ แล้วก็ทางประปาภูมิภาคร่วมกับมหาลัยก็ตกลงเรื่องงบประมาณนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลก็ได้ประชาคมชาวบ้านเรียบร้อยหมดแล้ว ในเรื่องประปาหมู่บ้านและอุทิศที่ให้ตั้งสถานีพักน้ำหรือสถานแท้งที่จะพักน้ำนะครับ ในพื้นที่แม่กา1จุด และไปพักที่หลังที่หน้ามหาลัยอีก1จุดนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำครั้งนี้นะครับ ปี 57 น่าจะได้ใช้นะครับ และคาดว่าถ้าได้ประปาภูมิภาคแล้ว เทศบาลก็จะประสานงานในเรื่องของเชื่อมท่อนะครับ ระหว่างประปาภูมิภาคและประปาของเทศบาลต่อไป
เมื่อมีการประสานงานเพื่อจัดการบริหารน้ำระหว่างการประปาส่วนภูมิภาค มหาวิทยาลัยพะเยา และเทศบาลแม่กาแล้ว จะสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของประชาชนได้หรือไม่นั้น คงต้องเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป สำนักข่าว Highlight News รายงาน